สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยครับเป็น ห้า เกมครับในค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับเริ่มตั้งแต่พรีเมียร์ลีกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับเลสเตอร์ซิตี้ครับเล่นที่ King Power Stadium พบกับอาร์เซนอลครับคู่นี้เลสเตอร์ถือว่าฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดแพ้ถึง สี่ ชนะ หนึ่ง ครับส่วนอาร์เซนอลนั้นชนะ สี่ แล้วก็แพ้ล่าสุดกับนิวคาสเซิลครับในลีกครับรอบรองครับซึ่งโดยรวมแล้วผลงานของอาร์เซนอลก็ดูดีกว่าครับและก็ตามเกมนี้เจอกับอาร์เลสเตอร์เป็นเจ้าถิ่นก็อาจจะไม่ได้เปรียบอาร์เซนอลเท่าไหร่นะครับแต่อาร์เซนอลเองก็มีปัญหาเรื่องเกมรุกที่นักเตะแนวรุกนั้นเจ็บอยู่หลายคนครับก็เชื่อว่าเกมนี้อาร์เซนอลน่าจะทำได้แค่บุกมาเฉือนเอาชนะเลสเตอร์ครับสองต่อหนึ่งคู่ต่อมาครับเป็นเกมระหว่างฟูลแลมกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับที่สนามคาเวนคอตเทจครับฟูลแลมนั้นล่าสุดบุกชนะวีแกนมา สองหนึ่งขณะที่ฟอเรสต์บุกไปเอาชนะเอ็กเซเตอร์มาได้เช่นเดียวกันครับใน เอฟ เอ คัพนะครับทั้งสองทีมผ่านเข้ารอบ เอฟ เอ คัพไปสู่รอบห้าด้วยกันทั้งคู่เกมนี้มาเจอกันที่บ้านของฟูลแลมครับฟูลแลมเคยบุกชนะฟอเรสต์มาแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับเมื่อช่วงต้นฤดูกาลครับและก็ตามเกมนี้ฟอเรสต์น่าจะดึงผู้เล่นหลักๆกลับมาลงเล่นในเกมนี้อีกครั้งครับแล้วก็ไม่น่าจะแพ้ครับเกมนี้อย่างต่ำก็น่าจะเสมอกันครับคู่นี้ครับฟูลแลมหนึ่งนอตติงแฮมฟอเรสต์หนึ่งคู่ที่สามครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิดอีทิฮัดสเตเดียมพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับเกมล่าสุดของซิตี้นั้นกลางสัปดาห์แพ้เรอัลมาดริด สองสาม ครับในแชมเปี้ยนลีกครับอย่างน่าเจ็บใจครับขณะที่นิวคาสเซิลก็บุกชนะเบอร์มิงแฮม สามสอง เหมือนกันใน เอฟ เอ คัพครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเกมนี้ก็น่าจะออกมาสูสีนะครับเกมแรกที่เล่นกันเนี่ยนิวคาสเซิลเสมอกับแมนซิตี้มา หนึ่งหนึ่ง ครับที่เซนต์เจมส์พาร์คแต่เกมนี้ซิตี้ค่อนข้างจะเต็มสูบกว่าเดิมครับก็ไม่ได้ปัญหากับการที่จะเปิดบ้านค่อยบดเอาชนะนิวคาสเซิลไปครับสองประตูต่อศูนย์คู่ต่อมาครับเราข้ามไปที่กัลโช่เซเรียอาครับเวลาเที่ยงคืนตรงครับลาซิโอจะเปิดบ้านพบกับนาโปลีครับลาซิโอนั้นก็ล่าสุดเปิดบ้านชนะมอนซ่ามา ห้าหนึ่ง แล้วก็ชนะมาสองเกมติดแล้วนะครับลาซิโอส่วนนาโปลีห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครครับชนะสามเสมอสองครับฟอร์มอย่างแรงครับสำหรับทีมเยือนนาโปลีครับคู่นี้แม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่นาโปลีนั้นก็จัดจ้านกว่าครับในช่วงหลังครับเออเชื่อว่าเกมนี้ก็น่าจะสูสีแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเกมก็น่าจะจบลงด้วยการเสมอครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเพราะว่าลาซิโอเองก็แข็งแกร่งเสมอเมื่อเจอกับนาโปลีส่วนคู่สุดท้ายครับจะเป็นเกมสำคัญครับบิ๊กแมตช์ของบุนเดสลีกานะครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะเปิดบ้านพบกับไบเยิร์นมิวนิกครับเลเวอร์คูเซ่นล่าสุดเพิ่งเสมอโวล์ฟสบวกมา ศูนย์ศูนย์ ครับในบุนเดสลีกาส่วนไบเยิร์นมิวนิกนั้นบุกไปชนะเซลติกมา สองหนึ่ง ครับในแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าทางด้านเลเวอร์คูเซ่นอาจจะได้เปรียบเรื่องของความสดนะครับไม่ได้ลงเล่นในช่วงกลางสัปดาห์ครับแต่ทางด้านของไบเยิร์นเองก็ต้องพยายามที่จะรักษาระยะห่างของแต้มเอาไว้ให้ได้ครับเกมนี้จะมาพลาดท่าแพ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นง่ายๆไม่ได้ครับก็โดยรวมแล้วครับก็เชื่อว่าเกมนี้น่าจะแลกกันสนุกครับแล้วก็น่าจะจบลงด้วยการเสมอกันไปครับสองประตูต่อสองครับสำหรับคู่นี้ครับและนี่เป็นทรรศนะของฟุตบอลในวันนี้ครับ